สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดมาเลสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษรัฐบาลประจำวันพุธที่ 16 กันยายน 2563 นะครับผมอาจารย์ออสตักศิลาครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับงวดที่แล้วคลิปของผมก็ เข้าทั้ง 97 และ 98 นะครับก็ดีใจยินดีกับทุกท่านนะครับที่มีโชคมีลาภกับรัฐบาลงวดที่แล้ว สำหรับท่าน ใดก็เข้าไปชมย้อนหลังกันได้นะครับคลิปที่แล้วผมให้เอาไว้อะไรครับ 97 แล้วก็ 98 ชุดวินผมนะครับ สำหรับดาวเด่นวันนั้นวัน ที่ 16 กันยายนนั้นมีอะไรกันบ้างผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ มีมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ครับสำหรับดาวเด่น ดาวพุธ 4นั้นก็อยู่ใน ราศีกันนะครับ สำหรับ ดาวอาทิตย์ 1 กับดาวจันทร์ 2นั้นอยู่ราศีสิงห์ครับ ดาวศุกร์ 6อยู่ราศีกรกฎครับ ดาวราหูเพิ่งย้ายมานะครับ อยู่ราศีพฤษภนะครับ ส่วนดาวอังคาร 3 ดาวมฤตยูครับอยู่ราศีเมษครับ ดาว พระเกตครับอยู่ราศี มีนครับผม ส่วน ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ไอ้ดาวเสาร์ 7นะครับอยู่ราศีธนูนะครับ ก็มาวิเคราะห์กัน 6 ดวงเช่นเคยครับ สำหรับวันที่ 16 เป็นวันพุธนะครับ ก็ ลัคนาวันเวลา รัฐบาลออกก็ประมาณอยู่ราศีธนูครับ ราศีธนูบ้านเบอร์ 5นะครับบ้านเบอร์ 5ครับมาชมกันดีกว่าละดวงแรกของผมนะครับผมให้นะครับ ที่ผมบอกก็5นะครับผมจะให้5ดวงแรกเนี่ยครับ เด่นยังไงก็ วันนั้นก็อยู่ในมหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับอยู่ในภพตนุ ได้มาตรฐานเกษตร อยู่ระหว่างลูกที่ 8 ดาวอังคาร 3นะครับ วันนั้นก็ยังได้ตำแหน่งระหว่างปู่เอกครับผม มาดูดาวเด่นดวงต่อไปครับ ผมให้ดาวศุกร์ 6ครับ ดาวศุกร์ 6ดาวศุกร์ 6ครับ นั้นวันนั้นก็อยู่ ราชาฤกษ์ครับอยู่ในภพลาภะ ในตำแหน่งมาตรฐานดาวก็คือราชาโชค อยู่ระหว่างลูกที่ 5ดาวอังคาร 3นะครับ ได้ระหว่างปู่เอกได้ด้วยนะครับ มาชมดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่ 3ผมให้ ดาวศุกร์ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ ดาวเสาร์นะครับ วันนั้นก็อยู่ในมหัทโนแห่งฤกษ์อยู่ในภพกระดุมพระภพการเงินนะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งอยู่ณวางลูกที่8ดาวอังคาร3นะครับ และในวันนั้นได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยเช่นกันครับ3ดวงนี้ถือว่าเป็นดาวเด่น3ดวงที่มาแรงครับ และผมจะให้อีก3ดวงนะครับเป็นตัวรองของผมให้นะครับ มาดูดาวเด่นดวงที่4ครับ ผมให้ดาวจันทร์2ครับ ผมจะวางแถวที่2นะครับ ดาวจันทร์2นั้น อยู่ในมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับอยู่ระหว่างลูกที่1อยู่ที่วางลูกที่5ครับเกาะดาว อาทิตย์1นะครับวันนั้นก็ได้ตำแหน่งวรโคตรระวางด้วยนะครับ มาดูดาวเด่นดวงที่5ดวงต่อไปนะครับดวงที่5ผมให้อาทิตย์1ครับ ดาวอาทิตย์1ดาวอาทิตย์1นะครับ วันนั้นก็ อยู่ในภพสุภะ อยู่ในโจโลแห่งฤกษ์นะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวคือเกษตรอยู่ระหว่างลูกที่9ดาวพฤหัส5นะครับ มาดูดาวเด่นดวงสุดท้ายนะครับ ดาวพุธ4นะครับผมให้ดาวพุธ4เลย ดาวพุธ4วันพุธ4นั้นอยู่ในเทสาตรีแห่งฤกษ์นะครับเหนือภพกัมมะนะครับ ยังได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตร มหาอุด อยู่ระหว่างลูกที่8ดาวอาทิตย์1นะครับ สำหรับดาว6ดวงนี้ท่านผู้ชมก็ จับวินได้ทั้งหมดเลยนะครับ6ตัวนำไปวินรัฐบาลออมสินนะครับ และยังมาต่อที่ฮานอย และมาเลครับ สำหรับดาวเด่น ผมจะมาจับสองตัวให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยครับ ผมจะเอาดาวพฤหัส5นะครับ พฤหัส5มาจับนะครับ5อะไรก็56ครับ56ถือว่าเด่นนะครับ แล้วก็มา57ครับ3ตัวนะครับแล้วก็57แล้วก็มา552ครับ52นะครับ51ครับ51นะครับ54ครับ ผมจะเอาดาวศุกร์6มาจับอีกนะครับ ดาวศุกร์6 6อะไรก็6 7ครับ6 7 6 7นะครับ6 7แล้วก็6 2 6 2ครับ6 1ครับ61ครับ64ครับ และเอาดาวเสาร์มาจับอีกตัวครับ7อะไร72ครับ72นะครับ72แล้วก็มา71ครับ71ครับแล้วอีกตัวก็74ครับ ครับ ท่านผู้ชมก็นำไปวินได้เลยนะครับแต่ผมมาจับให้ที่เด่นๆนะครับ สำหรับ3ตัวนั้นผมก็จะมาจับให้สัก3ชุดครับ ก็มีอะไรก็แถวนี้เลยครับ5 6 7 5 5 6 7หรือจะเป็น6 7 5ก็แล้วแต่ครับ6 5 6 7 5 6 5 6 1ครับ5 6 1แล้วครับแล้วก็อีกตัวก็5 6 2ครับ5 6 2ท่านผู้ชมก็นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับสนใจนะครับ ตัวเลขของผมก็เชิญได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ด้านล่างนี้ครับ ท่านสามารถเข้ามาได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ผมจะมาลง เลขให้ท่านทุกวันนะครับถ้ามีอาจารย์ทุกท่านนะครับมาให้แนวทางอีกหลายๆท่านนะครับ สำหรับฮานอยก็สำหรับ ดีใจกับกลุ่มไลน์ของผมด้วยนะครับ ก็มีโชคมีลาภกันทุกวันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามนะครับกดกระดิ่งให้กับผมอาจารย์ออสด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมจะพยายามนำคลิปดีๆหาเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกันทุกงวดทุกงวดเลยนะครับสำหรับ รัฐบาลชุดคลิปนี้ผมก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ